ฮัลโหล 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 อะไรของแกวะแกจะวางทำไมนี่
จะวางละ
<coughs>
จะมีเสียงเริ่มแล้วนะครับ
หืม
เริ่มละ
ครับผม ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ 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 เดินมา จี พี เอส หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ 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 ฝากกระเป๋าหน่อยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ถามพี่ฝนที่เสียงเข้าไหม โอเค
เสียงเสียงไปไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ <coughs>
ดอดอมันเนี่ย
อันนี้ของที่ว่าเป็นแต่อีกจุดที่สองอาจจะเป็นของปล่อย เพราะว่าไอ้จุดนั้นก็เสียวมันนอนไม่ได้ เป็นเฟซที่พานุ
อันนี้มันไรอะไรอ่ะ ของเรามันขึ้นไหม ทำไมพี่ไม่เห็นนะ
มีไลฟ์อยู่
มันเป็นของสำนักไหมจอ
อ่าโลโก้สำนักครับ
เออทำไมพี่มองไม่เห็น
แต่แพลตฟอร์มอะไรไม่รู้เนี่ย
โอเค โอเค
ฟอร์มอะไรไม่รู้เนี่ย
โอเค โอเค อ๋อเสียงเข้าอยู่
อันนี้เป็นรูปหรืออะไรครับ
YouTube
โอเคโอเค เสียงเข้าอยู่ แต่มันใช้กับเฟซบุ๊กได้ใช่ไหม
มันใช้ได้แต่ว่ามันผมเชื่อมพยายามเชื่อมเชื่อมไม่ได้เมื่อกี้
ของเราแต่เป็นยูทูบ
YouTube
สามก็ยูทูบได้ไหม
เชื่อมเชื่อมไม่ได้ เนี่ยมันเข้าอยู่ ทำผมก่อน ปิดก่อนไหมอ่ะมันจะ มันจะไอ้นี่ไหม ถ้าปิดก่อนมันจะนั่นไหม ปิดไว้ก่อน
นานไหม
กลัวสามสี่สิบนาทีนู่นแล้วกว่าเขาจะมา โอเคปิด